ความศรัทธาในศาสนาของคนรุ่นใหม่คือหนึ่งความท้าทายของผู้นำทุกศาสนาทั่วโลก เนื่องจากความทันสมัยในหลาย ๆ ด้าน ได้ทำให้คนรุ่นใหม่เข้าหาศาสนาน้อยลง โดยสำนักข่าว BBC เผยผลสำรวจของ Gallup International ที่สุ่มตัวอย่างคน 50,000 คนจาก 57 ประเทศเป็นเวลา 6 ปี ตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปี 2552 โดยผลสำรวจของ Gallup ชิ้นนี้พบว่ามีคนเรียกตัวเองว่าเป็นคนเคร่งศาสนาจำนวนลดลงจาก77%เหลือ68%ในขณะที่คนที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีอยู่จริง มีจำนวนเพิ่มขึ้น3%และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งจากผลสำรวจนี้ได้ทำให้สำนักข่าว BBC ตั้งคำถามว่ามีโอกาสหรือไม่ที่ศาสนากำลังจะหมดไปจากโลกใบนี้ โดยพระคุณเจ้าฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์โกวิทวานิชพระคาร์ดินัลองค์ที่ 2 ของประเทศไทยระบุว่าโลกิยะนิยมคือสิ่งที่คนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญมากกว่าศาสนา ซึ่งหากผู้นำศาสนาไม่สามารถทำให้คนกลับมาศรัทธาในศาสนาได้อีกครั้ง สังคมนั้นๆอาจเกิดความแตกแยกได้
ประเด็นนี้คงมีเกิดขึ้น แล้วอาจจะเพิ่มมากขึ้นในสังคมไทยของเราด้วยนะครับ เราพูดถึงสังคมไทยแล้วล่ะตอนนี้นะครับ เพราะว่าถามว่าอะไรคือสาเหตุ สิ่งที่พ่อเองโดยส่วนตัวที่คิดแล้วก็เชื่อว่าบรรดาผู้นำศาสนาอื่นๆ ก็คงจะคิดตรงกันนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า secularism นะครับ หรือ โลกียะนิยม อันนี้แหละเป็นตัวที่สำคัญ การที่ไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้แต่ต่อต้าน หรือไม่ความคิดลบในเชิงสิ่งการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยี สิ่งต่างนี้เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น แต่ถ้าคนเรายึดเพียงสิ่งต่างๆนี้เป็นสาระเพียงอย่างเดียว แล้วเริ่มถอยห่างออกจากคุณค่า ซึ่งลึกๆในจิตใจของผู้คน และปล่อยให้สิ่งต่างนั้นมาทำลาย มากินที่จนไม่เหลือที่สำหรับสิ่งที่เป็นคุณธรรมจริยธรรม โดยเฉพาะยิ่งคุณค่าทางศาสนาแล้วเราก็สังคมต่างๆ เหล่านั้นจะเจอปัญหาหนักแน่นอน ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าบรรดาผู้นำศาสนาต่างๆ ในประเทศไทยเนี่ยก็สำนึกร่วมกัน และสิ่งต่างๆนี้เป็นจุดร่วมที่เราทำงานร่วมกันนะครับ ก็ทำงานร่วมกันอยู่แล้ว และคงจะทำงานร่วมกันต่อไป เพื่อสร้างให้คนไทยนะครับมีสำนึกในคุณค่าในจริยธรรมในคุณธรรม และในคุณค่าของศาสนาของแต่ละศาสนามากขึ้นด้วย
สำหรับคริสตศาสนิกชนในประเทศไทย การสถาปนาพระคุณเจ้าฟรังซิสเซเวียร์เกรียงศักดิ์โกวิทวานิชเป็นพระคาร์ดินัลคืออีกหนึ่งข่าวดีที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในการเรียกศรัทธาต่อคริสตจักรในประเทศไทยเพิ่มขึ้น โดยพระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์ระบุว่าหลังจากนี้จะมีการสานต่อกิจกรรมทางคริสตศาสนาในไทยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งที่ผ่านมาได้เปรยกับสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสในเรื่องของการเยือนเมืองไทยแล้ว เพื่อให้คริสตศาสนิกชนทุกรุ่นในไทยได้ใกล้ชิดกับผู้นำศาสนาที่ทรงอิทธิพลคนหนึ่งของโลก นับจากนี้พระคุณเจ้าเกรียงศักดิ์เตรียมเข้าพิธีสถาปนาอย่างเป็นทางการที่นครวาติกันประเทศอิตาลีในเดือนหน้า โดยตำแหน่งพระคาร์ดินัลถือว่าเป็นสมณะชั้นสูงรองจากพระสันตะปาปา โดยมีบทบาทสำคัญในการปกครองพระศาสนาจากโรมันคาทอลิก ซึ่งสามารถเลือกตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่แทนตำแหน่งที่ว่าง และมีสิทธิ์ได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาอีกด้วย